พระกริ่งคลองตะเคียนเนื้อผงใบลาน หลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลือง จังหวัดเพชรบุรีปี 2485 หลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลือง ท่านมีชื่อเสียงเด่นมากๆในเรื่องเมตตาคงกระพัน คนแถวพื้นที่ให้ความนับถือมาก เดิมทีหลวงพ่อเพลินเคยอยู่ที่วัดตาลกง ก่อนที่ชาวบ้านจะนิมนต์ท่านมาอยู่ที่วัดหนองไม้เหลือง ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่ออ้นวัดตาลกง หลวงพ่อแลวัดพระทรง หลวงพ่อสวัยวัดปรีดาราม หลวงพ่อแพ้ววัดตโนดหลวง หลวงพ่อพิมมาลัยวัดหุบมะขล่ำเป็นต้น ท่านอ่อนอาวุโสกว่าหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง แต่ชื่อเสียงหลวงพ่อเพลิน ก็ดังมาไล่เลี่ยกับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง ตั้งแต่ปี 2480 กว่าๆแล้ว แม้ว่าตอนนั้นท่านจะยังเป็นพระที่อายุไม่มาก ประวัติกล่าวว่าพระกริ่งคลองตะเคียน สร้างพร้อมกับพระสมเด็จพิมพ์หลังเรียบและหลังนางกวัก ท่านเริ่มสร้างพระผงและเนื้อดินผสมผงตั้งแต่ปี 2485 ต่อมาท่านได้ออกเหรียญรุ่นแรกในปี 2495 สำหรับพระกริ่งคลองตะเคียนหลวงพ่อเพลิน เป็นพระเนื้อดินผสมผงใบลานมีจานทุกองค์ แต่การจานลายมือของท่านอาจจะไม่สวยเหมือนพระกริ่งคลองตะเคียน ซึ่งเป็นพระกรุทางอยุธยา โดยมากลักษณะการจานของพระกริ่งคลองตะเตียนหลวงพ่อเพลิน มักจะลงตัวท็อปไว้ข้างหลังและใส่อักขระไม่กี่ตัว เป็นพระดีประสบการณ์สูงมาก ประสบการณ์พระเครื่องพิมพ์นี้ของหลวงพ่อเพลิน จะเด่นมากด้านคงกระพันหนังเหนียว